วัสดีค่ะ วันนี้ร้านแสงทองอิเล็คทริคไบค์มีโปรโมชั่นดีๆ ประจำเดือนธันวามาแนะนำกัน รุ่นแรกเป็นรุ่น สอง ล้อไฟฟ้า เอส อี บี City ศูนย์สาม ราคาโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รุ่นที่ สอง เป็นรุ่น เอส อี บี เจ็ดสามศูนย์ ดี ราคาโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ต่อมาเป็น สาม ล้อไฟฟ้ารุ่น เอส อี บี Fox เอ็กซ์ เอส ราคาโปรโมชั่น สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รุ่นต่อมาเป็นรุ่น เอส อี บี ที ไอ Mini ศูนย์สี่ ราคาโปรโมชั่น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ต่อมาเป็นรุ่น เอส อี บี ที ไอ ศูนย์หนึ่ง เอส ราคาปกติ สามหมื่นห้าพัน โปรโมชั่นแถมสกูตเตอร์ หนึ่ง คัน รุ่นต่อมาเป็นรุ่น เอส อี บี ที อาร์ ไอ Mini ศูนย์หก ราคาโปรโมชั่น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รุ่นต่อมาเป็น สี่ ล้อไฟฟ้านะคะ รุ่น เอส อี บี Mini Car เอ็กซ์ เอส ราคาโปรโมชั่น สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท รุ่นต่อมาเป็น สี่ ล้อไฟฟ้า รุ่น เอส อี บี Mini Car ราคาโปรโมชั่น สี่หมื่นห้าพัน ค่ะ สนใจรุ่นไหนสามารถติดต่อกับทางร้านได้เลยค่ะ